ส่งท้ายเดือนสิงหาคม ลัคนาราศีสิงห์ คำพยากรณ์ในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 มีข่าวดีรอท่านอยู่ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายคำพยากรณ์ของทางช่องคืนวันโกน Channel สำหรับดวงชะตาทิศทางดวงของลัคนาราศีสิงห์นั้น ในช่วง 10 วันก่อนที่จะผ่านพ้นเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของทั้งลัคนาราศีทั้ง 12 ลัคนาราศีนั้น ถือว่ามีเพียงไม่กี่ลัคนาราศีเท่านั้น ที่ดวงชะตาของท่านในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ดวงท่านนั้นจะโดดเด่นส่งท้ายเดือน ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ดวงชะตาท่านเด่นที่สุด ซึ่งถือว่ามีปัจจัย2อย่างด้วยกันที่ทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น โดดเด่นในช่วงปลายเดือนนั้น 1. ดวงดาวต่างๆโคจรเป็นคุณ เสริมพลังเสริมดวงให้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ยิ่งนัก 2. โดยพื้นฐานดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในตอนนี้ถือว่าดีครบสมบูรณ์อยู่แล้ว นั่นจึงทำให้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก การงานดีการเงินเด่น ความรักของท่านนั้นก็ดูสดใสเป็นสีชมพู ตอนนี้ท่านทำอะไรก็เข้าที่เข้าทาง แทบจะทุกเรื่องแทบจะทุกสิ่ง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาพิเศษสุดสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็ว่าได้ สำหรับการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมหรือก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ดวงชะตาด้านการงานของท่านนั้น อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่ติดขัด ค่อนข้างที่จะมีการแก้ไขได้อย่างง่ายดายหรือแม้แต่การที่งานของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะมากเปรียบเสมือนดินพอกหางหมู ท่านก็จะสามารถเคลียร์งานท่านได้ ท่านก็จะได้คนรอบข้างเข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะช่วยแรงหรือแม้แต่จะช่วยในทางความคิดก็จะทำให้ท่านสามารถระบายงานจ่ายงานออกไปได้ ก็ถือว่างานของท่านในช่วงปลายเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะราบรื่นสะดวกสบาย ถึงแม้ว่าตัวท่านนั้นจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการทำงาน ถึงท่านจะเหนื่อยหน่อยแต่งานของท่านได้เคลียร์ได้จบก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ และสำหรับงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดในตอนนี้ที่รอคอยการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแบบแผนงานโครงการโปรเจกต์ต่างๆ ในตอนนี้ท่านกำลังจะได้รับการอนุมัติ งานของท่านโปรเจกต์โครงการแบบแผนงานของท่านนั้นจะได้ไปต่อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่ท่านนั้นเคยสมัครงาน หรือแม้แต่รอเรียกตัว รอเรียกสัมภาษณ์ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ จะมีเกณฑ์ที่ทุกอย่างที่ท่านรอคอยอยู่นั้น มีเกณฑ์ที่จะสิ้นสุด ท่านจะถูกเรียกตัวไปสัมภาษณ์ ถูกเรียกตัวคัดเลือกให้เข้าไปทำงาน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ การที่ท่านนั้นทำงานกับบุคคลหลายกลุ่ม หลากหลายความคิด หรือแม้แต่ตัวของท่านนั้น มีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกค้า การติดต่อประสานงาน ท่านก็จะได้ความรู้ ท่านก็เปรียบเสมือนกับจะได้ความรู้ประสบการณ์ เข้ามาทำให้ท่านนั้น พบเจอกับช่องทางที่จะทำรายได้ให้กับท่านนั้นเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานอดิเรกอาชีพพิเศษจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ความคิดของท่านที่เคยคิดไว้ว่าอยากจะมีอาชีพเสริม อยากจะมีอาชีพพิเศษ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ จะเริ่มก่อร่างสร้างตัว จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทอง จากการที่ท่านนั้นทำอาชีพเพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ก็ถือว่าการเงินของท่านนั้นอยู่ในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทองจากอาชีพเสริมของท่านเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ท่านนั้นมีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัว และชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านในครั้งอดีตเคยช่วยเหลือใคร ไม่ว่าจะเป็นการให้หยิบยืมเงิน ให้หยิบยืมข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าต่างๆ ในช่วงถัดจากนี้ไปอีกไม่นาน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับลูกหนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจ หรือแม้กระทั่งตัวท่านนั้นจะจับไม้จับมือเขาทำสัญญา ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้น และตัวท่านนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทอง ได้ทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ของท่านนั้นกลับคืนมา มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมาได้เช่นกัน และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะเคยประกาศขายสิ่งใดไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นโครงการหรือแม้แต่สิ่งของที่ท่านต้องการที่จะเปลี่ยนมือ ในตอนนี้ถือว่าจะมีบุคคลที่เข้ามาสนใจหรือเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาสนใจสิ่งของของท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งโต๊ะเจรจาเกี่ยวกับการซื้อเกี่ยวกับการขายก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปิดการขายสำเร็จ ก็ถือว่าในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะพบเจอกับสัญญาณหรือท่านจะพบเจอกับการที่ท่านนั้นจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกับสิ่งของที่ท่านต้องการจะขายก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไปอีกไม่นาน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะปิดการขายสำเร็จ และท่านก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายปิดหนี้ปิดสินทำให้ท่านนั้นลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอน ซึ่งภาพรวมการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้นโดยรวมถือว่าท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอย่างแน่นอน สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้น ดวงชะตาของท่านและคู่รักถือว่าในตอนนี้อุปถัมภ์ค้ำจุนกันดีนักแล ไม่ว่าท่านจะลงทุนทำอะไรไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้นปรึกษา ก็ขอให้ท่านนั้นปรึกษาช่วยกันทำดวงของสามีดวงของภรรยาในตอนนี้หากท่านหยิบจับอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอุปสรรคต่างๆนานานั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้ดวงของท่านกับสามีภรรยาคู่รักนั้นถือว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนกันดีอย่างมากมีเกณฑ์ที่ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะสำเร็จดั่งใจนึก และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ตอนนี้ตามหารักอยู่ไม่ว่าจะเป็นแอบปลื้มแอบชอบแอบรักใครในช่วงถัดจากนี้ไปอีกไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยและมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ความรักดีๆตอบกลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ และชาวลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ขายสิ่งของบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นของของตัวท่านเองหรือแม้แต่ของของคู่รักสามีภรรยาแต่สิ่งของเหล่านั้นที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนมือต้องการจะขายก็เป็นสิ่งที่ท่านตั้งใจขายอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะปิดการขายสำเร็จก็ถือว่าดวงของคู่รักสามีภรรยาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดวงค้ำจุนอุปถัมภ์กัน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินก้อน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินพิเศษ เรียกได้ว่าต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของครอบครัวของท่านจะไปในทิศทางที่ดี มีเงินเหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือฝาก เหลือออม ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าตัวท่านหรือสามีภรรยานั้น ในช่วงถัดจากนี้ไป ก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องมงคลที่รอชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่ ซึ่งโดยรวมนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีอย่างมาก มีเกณฑ์ที่การงานการเงินและความรักของท่านนั้น จะอยู่ระดับหัวแถวอยู่ระดับ5ดาวกันเลยทีเดียว สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ แต่เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆภาพรวม ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ คำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ฟังแล้ว เห็นว่าเป็นสิริมงคลกับตัวท่านยิ่งนัก ก็ขอให้ท่านกล่าวคำว่าสาธุ สาธุ สาธุ เพื่อให้พลังงานดีๆ พลังงานบวกนั้น เข้าไปเป็นแรงเสริม เข้าไปหนุนเข้าไปอุปถัมภ์ดวงชะตาของท่าน ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะพบเจอกับความเป็นสิริมงคลตลอดไป ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้น เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ